สวัสดีครับทุกคนผมน้องกล้าผักเอง วันนี้อยากเล่าให้ฟังว่า ทำไมการกินผักสลัดออร์แกนิกถึงช่วยสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะครับ เวลาปลูกผักแบบออร์แกนิก เกษตรกรจะใช้วิธีที่เป็นมิตรกับธรรมชาติเช่น ใช้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยอินทรีย์ที่ทำจากเศษพืชและวัสดุธรรมชาติ แบบนี้ดินก็จะค่อยๆฟื้นตัว แข็งแรง และมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆ อาศัยอยู่มากมาย ดินเลยมีชีวิตชีวาและอุดมสมบูรณ์ครับ นอกจากนี้ฟาร์มออร์แกนิกยังเป็นเหมือนบ้านของแมลงผสมเกสร เช่น ผึ้ง ผีเสื้อ ที่คอยช่วยให้พืชออกดอกออกผลอย่างสมบูรณ์ ยิ่งแมลงพวกนี้อยู่เยอะ ธรรมชาติก็ยิ่งสมดุลครับ แล้วการทำเกษตรออร์แกนิก ยังช่วยลดการใช้พลังงานฟุ่มเฟือย ทำให้การปลูกผักเป็นมิตรกับโลกมากขึ้น ลดโลกร้อนได้ทีละนิดด้วย สรุปง่ายๆเลยนะครับ การเลือกกินผักสลัดออร์แกนิก ไม่ได้ดีแค่กับร่างกายของเรา แต่ยังช่วยดิน ช่วยน้ำ ช่วยอากาศ และช่วยเพื่อนตัวเล็กๆในธรรมชาติอีกด้วย งั้นต่อไปเวลาเจอผักสลัดออร์แกนิก อย่าลืมเลือกหยิบมากินกันนะครับ กินเพื่อสุขภาพของเรา และเพื่อโลกใบนี้ไปพร้อมๆกันครับ